รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
กลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันพุธเวลาดี ห้าโมงเย็นกับรายการ The Diary มีดีที่เดินทางนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะพาไปเที่ยวไปกินไปพักเช่นเคย แต่จะมีความเด็ดและน่าสนใจขนาดไหนต้องไปติดตามชมพร้อมๆกันนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Diary มีดีที่เดินทางนะครับสำหรับวันนี้อยู่กับแตงโมพงษ์พิสุทธิ์อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ครับเรายังอยู่กันที่หัวหินนะฮะวันนี้เริ่มต้นกันง่ายๆก่อนเลยนะครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวจะพาไปเดินชิลรับลมทะเลที่หัวหินนะครับเพราะว่ามาหัวหินทั้งทีนะครับก็ต้องไปเดินชายหาดหัวหินนะครับจะเป็นอย่างไรตามผมมาเลยครับร้อนไม่กลัวกลัวภาพไม่สวย
ร้อนไม่กลัวกลัวภาพไม่สวย
เนี่ยครับก่อนที่เราจะเดินไปตรงชายหาดนะครับก็ต้องบอกว่ามีของค้าของขายนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับใครอยากจะได้หมวกไปถ่ายรูปสวยๆนี่ก็สามารถหาซื้อได้นะครับและที่สำคัญก็ยังมีร้านขายเครื่องดื่มร้านนวดโอ้โหมีเยอะมากเลยนะฮะก่อนที่จะลงไปถึงชายหาดตรงนู้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเดินไปต่อครับ เนี่ยครับก็ถ้าใครชอบแบบพวกเปลือกหอยเป็นประดงประดับบ้านอะไรเงี้ยก็สามารถหาซื้อได้นะครับ นี่ เป็นเปลือกหอยก็ไม่แพงนะฮะร้อยกว่าบาทนะครับเนี่ยครับมีหลายแบบเลยก็เลือกหาซื้อกันได้นะครับใครมาที่หัวหินก็ซื้อไปเป็นของฝากได้ของที่ระลึกได้นะฮะไปตกแต่งบ้านได้ นะครับอันนี้ก็อันใหญ่หน่อย คุณผู้ชมฮะสำหรับใครนะฮะที่มาแบบมาเช้าเย็นกลับหรือว่ามาค้างหนึ่งคืนเนี่ยอยากจะมาถ่ายรูปเนี่ยผมว่าแนะนำเลยนะฮะตรงบริเวณหาดตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะแบบมาได้แบบรวดเร็วมากๆเลยนะฮะเนี่ยเดินลงไปถ่ายรูปตรงนี้แต่ว่าตอนนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะฮะมานั่งพักตรงนี้ก่อนก็ได้
อากาศค่อนข้างร้อนนะฮะ มานั่งพักตรงนี้ก่อนก็ได้
นะแล้วค่อยเดินลงไปถ่ายรูปครับ วันนี้แตงพามาเดินเที่ยวชายหาดชายทะเลนะครับที่ถือว่าเป็นที่พักตากอากาศอันดับแรกๆของเมืองไทยเลยก็ว่าได้ครับซึ่งชายหาดหัวหินถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวพักตากอากาศที่มีชื่อเสียงของเมืองไทยด้วยน้ำทะเลใสทรายสะอาดบรรยากาศดีจึงเป็นที่ใฝ่ฝันและได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวมานานทุกยุคทุกสมัยหนึ่งในนั้นก็มีผมอยู่ด้วยล่ะครับ ที่นี่ครับเป็นชายหาดที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองมากๆนะครับเพราะที่นี่มีการขี่ม้าเที่ยวเลียบชายหาดพาชมทิวทัศน์ของท้องทะเลอาคารบ้านพักตามแนวชายหาดบ้านบางหลังเนี่ยสามารถบอกเรื่องราวของความเป็นเมืองตากอากาศเก่าแก่และก็ความเปลี่ยนแปลงของหัวหินได้เป็นอย่างดีเลยนะครับนับว่าเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของการมาเที่ยวหัวหินเลยทีเดียว โอ้โหต้องบอกได้เลยนะครับว่าวิวเนี่ยสวยมากๆเลยนะครับแต่แนะนำนะฮะทาครีมกันแดดมาแล้วก็กางร่มมาด้วยนิดนึงนะฮะแล้วค่อยเวลาจะถ่ายรูปเนี่ยค่อยวางร่มหรือว่าอะไรเงี้ยครับเพราะแดดค่อนข้างแรงเหมือนกันนะครับอ่ะแต่ว่าตอนนี้นะครับพอสัมผัสกับบรรยากาศของทะเลแล้วนะฮะอยากจะทานอาหารทะเลเดี๋ยวเราไปหาอาหารทะเลอร่อยๆทานกันครับ เราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าแตงและรายการ The Diary มีดีที่เดินทางจะพาไปหาอาหารทะเลอร่อยอร่อยสดๆให้ได้ชิมลิ้มลองกันนะครับขอบอกเลยนะครับว่าร้านนี้เขาว่ากันว่าอร่อยสุดๆไปเลย
สนับสนุนโดยบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน เอ เจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
กลับมาต่อกันกับช่วงที่สองของรายการครับเดินชายหาดมาเหนื่อยๆท้องร้องแล้วสิครับมาทะเลก็ต้องกินอาหารทะเลและที่นี่ครับก็ตอบโจทย์ของผมมากๆป้ารวยปูเป็นเราเข้าไปในร้านกันดีกว่าครับ คุณผู้ชมครับเราไปเดินเที่ยวชายหาดหัวหินกันมาแล้วนะฮะพอเดินชายหาดนะครับต้องนึกถึงอาหารทะเลครับมาหัวหินก็ต้องกินอาหารทะเลครับและถ้าบอกเลยนะฮะว่าอยากจะกินอาหารสดๆอร่อยๆต้องมาร้านนี้เลยนะครับป้ารวยปูเป็นตอนนี้ผมอยู่กับพี่หนูเจ้าของร้านนะครับสวัสดีครับพี่หนูครับโอ้โหเมนูเยอะมากเลยฮะ
สวัสดีค่ะ ครับ ครับผม
ตอนแรกเนี่ยถ้ามาร้านอาหารทะเลเนี่ยนะฮะแล้วบอกว่าเอ๊ะอยากจะกินปูอยากจะกินกุ้งอยากจะกินหอยที่นี่เนี่ยมีครบจัดเต็มเลย
ครับผม
มันเริ่มต้นยังไงพี่ฮะ
เอ่อเดิมเนี่ยยายอ่ะเขาจะซื้อปูแกะส่งโรงงาน
ครับแกะเองเลย
ใช่ทำส่งโรงงานที่จังหวัดตราด
ครับ
อ่ะ แล้วเราก็ ทำหน้าบ้านใช่ไหมมันมีเบาะลูกค้าขับมาเห็นเขาไม่ได้ขับมาซื้อเราเขาขับขึ้นเขา
ครับ อืม อืม ครับ
เขาเห็นเขาขอซื้อเริ่มต้นจากขอซื้อเรา
ครับ อืม
เราก็ตำน้ำจิ้ม
อืม
เยยายตำน้ำจิ้มไปสักพักมาเรื่อยๆยายขอซื้อหน่อยอ้าวตาม
ครับ อืม อืม
ยายอยากกินข้าว
อ๋อ
มีข้าวไหม
อ่า
เริ่มจากข้าว
ครับ
อ้าวมี
ก็ทำข้าวมา
ยายเป็นชาวบ้าน ข้าวสวย
ข้าวหุงข้าวให้
อ่ะ
อ่า
ยายอยากกินต้มยำ
เออ
ต้มยำอะไรเราไม่ได้ขาย
ครับ
ปูต้มยำได้ไหมยาย
เออ
อ้าวไปปูต้มยำ
ครับ
ก็มาเรื่อยๆเรื่อยๆจนเริ่มมีสองโต๊ะสามโต๊ะ
ครับ ครับ
แต่เป็นแบบบ้านๆ
ฮะ
ไม่ได้เป็นรูปแบบร้านอาหารแบบ
อืม
บริการแบบนี้
ครับผมจนทุกวันนี้เนี่ยมีแบบเต็มโต๊ะ
ครับ เต็ม
เต็มโต๊ะ
full option มากๆเลยนะฮะอันนี้เปิดมากี่ปีแล้วครับสำหรับป้ารวยปูเป็น
โต๊ะแล้ว ครับ ถ้าป้ารวยจริงๆดั้งเดิมประมาณยี่สิบห้าปีแล้วจ้ะ
ยี่สิบห้าปีเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวเราลองชิมอาหารกันดีกว่าเพราะที่นี่เขาบอกว่าสดมากๆให้แนะนำทีละเมนูและความพิเศษของเขาเลยพี่เริ่มเลยครับ
ครับ ครับ ผม โอเคเมนูแรกที่พี่ต้องแนะนำเลยเนาะก็ต้องเป็นปูเพราะว่าปูอ่ะเราเอ่อขึ้นวันต่อวันลองแตงโมลองเอาเอามาชิมได้เลยนะครับ
ครับ ครับ นี่คือวันนี้เลย
ใช่พอเราขึ้นวันนี้เราก็เอาพักในบ่อเป็น
โอ้โห ครับครับ
สองวันเราขายไม่หมดเราโกยต้ม
โอ้โห
โอ้โห
เราขายไม่หมดเราต้องโกยต้มเพราะว่าถ้าปูอยู่เกินสามวันปูจะผอม
อยู่ในน้ำก็ต้องโกยต้ม
ครับ
โอ้โห
ต้มแกะเป็นเนื้อเป็นกรรเชียงหมดเลย
ฮะ โอ้โหดูสิพี่นี่ผมยังไม่ได้ทานอะไรสะกิดนิดเดียวมันหลุดออกมาอย่างนี้เลยนะฮะ
ครับ ครับ
ชิมแบบไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเลยเนาะ
ครับผม
โอ้กินแบบอือหือพี่ผมเชื่อแล้วว่าเพิ่งขึ้นเมื่อเช้า
อืม ครับ ครับผม
มันสดมาก
แล้วก็ช่วงนี้จะเป็นกั้งเนาะกั้งกระดาน
ครับ อืม
กั้งกระดานตัวนี้วันนี้เขาทำทอดกระเทียมมาให้ปกติมันจะมีสองเมนูที่ร้านแนะนำก็คือผัดพริกเกลือสำหรับคนกินเผ็ด
ครับ ครับ อันนี้กั้งโอ้โหดูเดี๋ยวผม
ข้างครับ
ทำให้ดูคีบให้ดู
จะบอกก่อนว่าเป็นกั้งเรือประมงเล็ก
โอ้โห
อ่าที่ตัวแล้วก็ตัวมันเล็กแต่ว่ามันสดเนื้อมันเต็ม
ครับโอ้โหนะฮะเจ๋งมากๆเลยครับ
อืม
อ่ะและถัดไปฮะกุ้งไหมฮะกุ้งเลย
อืมกุ้งอ่ะกุ้งอ่ะ
กุ้งอันนี้คือกุ้งกุ้งเผาเลย
กุ้งแชบ๊วยอ่ะ
กุ้งแชบ๊วยเผาอะฮะ
ใช่แชบ๊วย
โอ้โหแต่มันตัวใหญ่มากเลยนะพี่ฮะ
อันนี้ถือว่าไม่ใหญ่นะครับจะเป็นไซส์กลาง
นี่ไซส์กลางนะ
ใช่ถ้าใหญ่อ่ะจะประมาณสองตัวสามตัวโลครับอันนี้ถือว่าตัวเล็กครับ
นี่โอ้โหนี่ขนาดตัวเล็กนะฮะยังพอแบบเต็มปากเต็มคำผมว่าใหญ่แล้วนะในทานได้แบบมีปูมีกุ้งมีกั้ง
ครับ ครับผม กั้งละอ่ะต้องเป็นหอยละ
หอยแล้วครับ
หอยละเป็นหอยเมนูแนะนำของทางร้านเป็นสูตรของทางร้าน
อ่า แจ่มยังไงฮะเมนูนี้
อ่าเครื่องที่เราใช้มาราดอ่าหอยเนี่ยเราจะต้องมีการปรุงก่อน
ครับ
ปรุงซอสมันก่อน
ครับ
ซึ่งเป็นสูตรของทางร้านเราใส่เนยเราใส่เครื่องเราวางหอย
ครับผม
มันจะซึมเข้าเนื้อ
อ่าไปต่อครับ
โอเคข้าวขยำปู
เป็นยังไงข้าวขยำปูไม่เคยรู้จัก
ข้าวขยำปูเป็นเมนูของ ชาวบ้านบ้านๆของพี่เดิมอะพี่ไม่ได้ทำขาย
ครับ อืม
พี่ทำกิน
ครับ
พริกกระเทียมซอยใส่มะนาวใส่น้ำปลา
ครับครับ อืม
แต่สูตรน้ำปลาของพี่เอามาจากจังหวัดตราดเวลามันโดนข้าวสวยร้อนๆนะมันจะหอม
อืมอันนี้คือใส่มาแล้วเรียบร้อย
ใส่มาแล้วแต่เขาจะไม่ใส่เยอะเพราะว่าลูกค้าบางคนอ่ะเขาจะกินเผ็ดไม่ได้
อืม อืม
เนี่ย
เฮ้ยอันนี้อร่อยมาก
เนี่ยเมื่อก่อนดังเรื่องข้าวผัดปู
อ่ะข้าวผัดปูก็ต้องมี
เออเออเมื่อก่อนดังเรื่องข้าวผัดปูแต่ข้าวผัดปูของพี่จะไม่จืด
อืมนี่ อืม อืม
ข้าวผัดปูของพี่จะมีรสชาติ
อืมบอกได้เลยนะฮะสองเมนูนี้ข้าวเหมือนกันแต่ว่า
ครับ
ไม่เหมือนกันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะคุณผู้ชมต่อครับ
ไม่เหมือนกัน ครับผม น้ำพริกไข่ปูครับ
น้ำพริกไข่ปู
เราตำถ้วยต่อถ้วย
โอ้โห
เราใช้ไข่ปูม้าไม่ใช่ไข่ปูแดง
ครับ ครับผม
ทำไมเราถึงต้องใช้ไข่ปูม้าเพราะว่าไข่ปูม้ามันมีความหอม
ครับ ครับพี่
อีกเหมือนกันเวลาโดนน้ำปลาเข้าไปอ่ะน้ำปลากระเทียมพริกอ่ะ
อือหือ โอ้โห
เนี่ย
นี่เลยฮะราดให้ดูนะครับ
ครับผมราดเลยครับ เราใช้ไข่ล้วน
ครับผมครับเมนูนี้แหละฮะข้างๆกันฮะ
ครับ อันนี้ก็เป็นเนื้อก้อนผัดผงกะหรี่มันเป็นวัตถุดิบหลักของเราอยู่แล้วปูเพราะฉะนั้นลูกค้าชอบกินแบบเครื่องแน่นๆมีรสเผ็ดนิดๆอ่ะก็จะสั่งก้อนผัดผงกะหรี่เพราะบางคนกัดไปแล้วเจอเปลือกปูโอเคงั้นแนะนำก้อนผัดผงกะหรี่ไม่อยากแกะเอาก้อนผัดผงกะหรี่ไป
อืม ครับ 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 อืม ครับ และนี่ปูหมดยังฮะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอาไปขายกรุงเทพบ้าง
<laughs>
อ่าอันนี้อะไรฮะ
แกงส้มไข่ปลาครับ
แกงส้มไข่ปลา
อันนี้เป็นเมนูที่มาทีหลังเลยซึ่งเราไม่เคยขายเลย
แต่เขานิยมมากเลยนะฮะเรียวกิวไข่ปลาเรียว่กิว
ใช ลูกค้ามาถามไม่มีเหรอไม่มีเหรออยากกินไม่มีเหรออ่ะโอเค
ทำให้
ยายรวยอยู่แล้ว
ใหญ่รวยอยู่แล้ว
สรรหาวัตถุดิบมาให้
<laughs> แล้วก็เมนูสุดท้ายครับปลาครับ
นี่ครับกระพงทอดน้ำปลาที่ไหนก็มีเนาะแต่ว่ากระพงน้ำปลาของพี่อีกนั่นแหละไม่เหมือนที่อื่น
ครับ อันนี้คือน้ำปลาแท้เลย
น้ำปลาแท้แต่เราก็ต้องเอาน้ำปลามาเคี่ยว
เออ เคี่ยวก่อนอ่าอ่า
เคี่ยวกับสูตรของเรา
อ่าอ่า
โอ้สองสามชั่วโมงกว่าจะได้หนึ่งหม้อ
โอ้โหอ่าแล้วถ้าอยากกินแล้วล่ะฮะอยากจะมาแล้วเดินทางมายังไงฮะ
โอเคสมมติว่ามาจากตัวเมืองหัวหิน
ครับ
มุ่งหน้าเข้าเขาตะเกียบ
ครับ
เราชิดซ้ายมันจะมีป้ายบอกเลย
ฮะ
ว่าหมู่บ้านเขาตะเกียบ
หมู่บ้านเขาตะเกียบ
ถูกต้อง
ครับ
ขับตรงเข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับจนเจอเกาะกลางถนน
ครับ ครับ
สุดเกาะกลางถนนเนี่ยมันจะมีป้อมตำรวจ
อืม
ถ้าให้พี่บอกแบบนี้นะ
ครับ
สุดเกาะกลางถนนจะมีป้อมตำรวจขวาและซ้ายหลังป้อมตำรวจ
อืม
อ่ะตรงเข้ามาประมาณสองร้อยเมตรก็เจอร้าน
ครับผม
สาขาหนึ่งสถานที่ใหม่
ได้เลยนะฮะถ้าใครกลัวหลงก็ปักหมุดมาได้เลยนะครับ
ปักหมุด Google Map ขึ้นค่ะ
ใช่ฮะ
สาขาสองร้านบะรวยสาขาสองก็จะขึ้นตรงซิคาด้า
อ่า
ร้านบะรวยสาขาหนึ่งสถานที่ใหม่ก็จะขึ้นตรงนี้
ครับผมเอาละฮะและนี่ก็คือป้ารวยปูเป็นนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตนะฮะ
ครับผม ชิมก่อนครับ
ซัดเลยนะครับพี่หนูฮะ
ครับผม
คุณผู้ชมครับและช่วงหน้านะครับเดี๋ยวเราไปหาที่พักกันนะฮะต้องบอกเลยฮะว่าทานอาหารทะเลเสร็จแล้วขอพักแบบสบายๆแบบทิ้งตัวเพราะว่าวันนี้จะอิ่มมากๆเลยนะฮะขออนุญาตทานนะครับ
ครับ เอาเลยครับ
ไปเอาไหนก่อนดี พักกันอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ อิ่มท้องแล้วเราก็ต้องไปหาที่พักนะครับ แล้วที่พักก็ต้องสบายๆระดับวิลล่า อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะครับ ช่วงหน้าเดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันเลยครับ
เอ เจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
กระเบื้องคอตโต้เติมเต็มทุกการดีไซน์
สนับสนุนโดย คอตโต้ไลฟ์ เอ เจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
คุณผู้ชมครับตอนนี้ก็ถึงเวลาหาที่พักแล้วนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าที่นี่เนี่ยเขาบอกว่าสวยงามมากๆเลยนะฮะมีสระว่ายน้ำอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วห้องพักเนี่ยสามารถที่จะมองเห็นสระว่ายน้ำได้แทบจะทุกห้องเลยก็ว่าได้นะฮะที่สำคัญแบบ Exclusive จริงๆครับมี แปด ห้องนะฮะโอ้โหอดใจไม่ไหวแล้วนะฮะแล้วที่สำคัญชื่อเอทวิลล่าหัวหินด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเข้าไปข้างในครับ เนี่ยครับมีน้ำพงน้ำพุนะครับไล่เรียงตามทางพื้นนี่ก็จะเป็นพื้นไม้นะครับปูไว้อย่างสวยงามเลยแล้วก็จะมาเจอป้ายต้อนรับนะครับเอ็ดวิลล่าหัวหินแยกซ้ายแยกขวาแล้วแต่คุณผมไปทางนี้ดีกว่า คุณผู้ชมครับตอนนี้เราเข้ามาด้านในแล้วนะฮะแล้วก็อยู่กับเจ้าของที่นี่นะฮะพี่แจ็คกี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหสวยมากเลยเมื่อกี้ผมแอบเดินผ่านมาหลายจุดแล้วนะครับถามพี่แจ็คกี้ก่อนเลยดีกว่าฮะทำไมถึงมาทำธุรกิจรีสอร์ทห้องพักอย่างนี้ฮะ
เออต้องบอกก่อนนะฮะว่า ก่อนหน้านี้พี่มาเที่ยวหัวหินบ่อยมากแล้วก็มาเที่ยวพูลวิลล่าแล้วทีเนี้ย
ครับ
พูลวิลล่าส่วนใหญ่ในหัวหินเนี่ยมันจะใช้บ้านจัดสรร
ครับ
มาทำเป็นพูลวิลล่าซึ่งโดยส่วนตัวแล้วเราอะทำงานประจำเป็นพนักงานโรงแรม
อืม
เราเราค่อนข้างจะไม่ค่อนไม่ประทับใจ
อืม ครับ
กับพูลวิลล่าแบบเดิมๆที่เขาทำอยู่
ครับ
เลยอยากได้แบบสไตล์รีสอร์ทแบบเนี้ยเราถึงตัดสินใจมาทำธุรกิจที่นี้
อืม แล้วก็ต้องบอกว่าที่นี่นะฮะมีชื่อว่าเอ็ดวิลล่าหัวหินทำไมถึงใช้ชื่อนี้ฮะ
ครับ ทำไมถึงใช้ว่าเอทวิลล่าหัวหินเราถ้าเราดูจากโลโก้นะฮะโลโก้เลขแปดเนี่ยมันจะเป็น
ครับ
infinity
ครับ
นะครับแล้วกรอบกับว่ามีทั้งหมดแปดหลัง
อ๋อเลือกทำแปดหลังด้วย
ครับเลยใช่
นะฮะแต่ละห้องพักเป็นรูปแบบอะไรยังไงครับพี่
อย่างที่บอกว่าตอนแรกเอ่อพี่มาเที่ยวหัวหินบ่อยมากนะฮะมากับครอบครัวแล้วก็ไม่ชอบดีไซน์นะครับ
อืม
เราก็เลยออกแบบให้เป็นเอ่อสไตล์บาหลี นะครับแบบนั้น
อืม ครับ
นะครับ
อืม ก็คือทุกห้องเหมือนกันไหมฮะ
เหมือนกันทั้งหมดฮะครับแปดห้องนอนครับ
ครับ แต่จะสังเกตได้ว่าจุดเด่นของที่เอทวิลล่าหัวหินเนี่ยนะครับ ก็คือตรงกลางจะเป็นพูลวิลล่า
สระว่ายน้ำใช่ครับเป็น
ครับคือทุกห้องเห็นหมดเลย
pool ครับเป็น pool access ทุกห้อง
แล้วก็ที่สำคัญนะฮะบริเวณโดยรอบเนี่ยนะฮะก็เน้นความสบายมีมุมพักผ่อนต่างๆ ที่สำคัญชั้นบนด้วย
ครับ
ชั้นบนมีดีไซน์ได้ไอเดียมาจากไหนฮะถึงมีชั้นบน
ทำไมถึงมีชั้นบนเอ่อเรื่อง functional functional อย่างแบบนี้นะครับถ้าเป็นบ้านพูลวิลล่าทั่วๆไปในหัวหินเนี่ย
ครับ ครับ
เอ่อห้องคาราโอเกะหรือว่าที่ทานอาหารเนี่ยจะอยู่ในตัวบ้าน
อืม
ทีนี้ถ้าเรามาแบบครอบครัวสมมติแขกผู้ใหญ่เนี่ยอยากจะเอ่ออยากจะพักผ่อนแต่เด็กๆยังอยากจะร้องเพลงยังอยากจะ
ครับ อืม ปาร์ตี้
ปาร์ตี้กันอยู่เลยก็เลยดีไซน์ให้มันมีชั้นสอง
ครับ อ๋อ
สำหรับปาร์ตี้แล้วใครอยากจะนอนก็ลงมานอนข้างล่าง
ครับ เมื่อกี้ผมได้เดินเข้าไปดูแล้วนะฮะ ภายในห้องพักเนี่ยฮะ ก็ไปสัมผัสเตียงนุ่มมากเลยนะครับแต่ชอบอยู่จุดหนึ่งนะฮะ
ครับ
บริเวณทีวีนะฮะ
ฮะ
คือเหมือนว่ามันนอนได้แล้วมันมองได้เลยพี่
<laughs> อ๋อ
ไม่ต้องแบบนอนแล้วมาชะโงกมองนะฮะ
อ๋อใช่
ตรงนี้นี่ตั้งใจเลย
ด้วยใช่ด้วยเราเป็นคนโรงแรมประสบการณ์ในโรงแรมเราเอามาใช้เหมือนเราย่อสเกลโรงแรมห้าดาวมาไว้
ครับ ครับ
ในเอวิลล่ารีสอร์ท
พี่แจ็คกี้ครับ เห็นบอกว่าที่นี่เนี่ยเป็น bed and breakfast ด้วยนะฮะคือมันเป็นยังไงฮะ
ครับ
คนมาพักที่นี่มีแบบเหมือนว่าคอมเมนต์พูดถึงอาหารเช้าที่นี่เป็นพิเศษเลยนะครับ
ของเราเป็น homemade resort นะฮะเพราะฉะนั้นอาหารเช้าเราค่อนข้างจะจะจะใส่ใจกับมันเป็นพิเศษนะฮะ
ครับ เอาง่ายๆจัดจ้านว่างั้น
ใช่เราจะมีเมนู signature ที่หาทานไม่ได้ละเอ่อเช่นเอ่อเมนูแรกของเรานะฮะเป็นเอ่อเมนูแซนด์วิชครัวซองไส้หมูปิ้งกับชีส
<laughs> ครับ อืม แซนด์วิชครัวซองไส้หมูปิ้งกับชีส
วิชครัวซองไส้หมูปิ้งกับชีสเอาอีสานมาปะทะยุโรป
เอาอีสานมาปะทะยุโรป
โอ้โห ต้องชิมแล้ว ต้องชิมแล้วนะฮะอันนี้แค่เมนูแรกนะฮะ
ครับ ครับเมนูต่อไปนะฮะไข่กระทะแซ่บ
ครับ
นะครับของเราจะไม่เหมือนไข่กระทะทั่วๆไปอะฮะ
ยังไงฮะ
เอาไว้เดี๋ยวดูเลยดีกว่าฮะชิมเลยดีกว่านะฮะครับครับเมนูต่อไปนะฮะจะเป็นข้าวต้มมันกุ้งนะฮะข้าวต้มมันกุ้งเนี่ยเราจะใช้ข้าวหอมมะลิเนี่ยมาต้มนะฮะแล้วก็ใช้มันกุ้งเนี่ยมาผัดกับเครื่องเทศของไทย
ครับผมได้เลยฮะ โอ้ ครับ อืม อ
รับรองอืร่อยแล้วก็เด็ดมากฮะอันนี้
ม อื้อฮือนะฮะ
confirm นะครับ เมนูสุดท้ายนะครับจะออกทางตะวันตกนิดนึงเป็น
ครับ
corn tuna cheese toast นะฮะอันนี้ก็อร่อยมาก
อืมมีทูน่า
ครับ
มีข้าวโพด
ครับ
มีขนมปัง
ใช้ขนมปังโฮลวีตด้วยแล้วเป็นทูน่าเมนูนี้จะดีกับสุขภาพด้วยฮะ
อ๋อ ก็ถือว่าตรงนี้เนี่ยครบมากๆเลยนะฮะ มีทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณอยากจะเดินทางมาพักผ่อนที่หัวหินนะฮะและที่สำคัญนะฮะ
ครับ
ต้องบอกว่าการบริการที่นี่นี่ยอดเยี่ยมมากๆด้วยเช่นกันนะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่าฮะ การเดินทางมาที่นี่นี่เดินทางมายังไงฮะ
เออของเรามาก็ถ้ามาเส้นเพชรเกษมจากกรุงเทพนะฮะ
ครับ
ให้มองดู เอ่อห้างบูพอร์ตนะครับหลังจากเห็นห้างบูพอร์ตให้กลับรถนะครับกลับรถแล้วก็เข้าซอยหนึ่งร้อยสองมาประมาณ
ครับ
หกถึงเจ็ดร้อย เมตรนะครับเราจะอยู่
ครับ
ฝั่งซ้ายมือ
ครับผมหรือว่าปักหมุดมาก็ได้นะฮะเอ็นวิลล่าหัวหินก็เดินทางมาไม่ยากนะครับเอาละครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่แจ็คกี้มากๆเลยนะครับเอาละฮะวันนี้ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเราด้วยนะครับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนครับคอตโต้ไลฟ์ครับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
ครับผม ครับ
เอ เจ ครับกสทชและโฮมมี่นะครับสำหรับวันนี้ครับเวลาของรายการ The Diary มีดีที่เดินทางเวลาหมดแล้วครับผมแตงโมและพี่แจ็คกี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ สัปดาห์หน้าเรามาต่อกันที่หัวหินครับไปดูไปชมอะไรที่มันฮิปๆกันนะครับจะบอกว่าหัวหินยังมีอะไรรอเราอยู่อีกเยอะห้ามพลาดเลยครับ
สนับสนุนโดย คอตโต้ไลฟ์ เอ เจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า